สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้นะครับ 100,000 กิโลเมตรนะครับ กับ Nissan อัลเมร่า 1000 เทอร์โบ นะครับ พูเล่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ นี่คือจุดเสี่ยงของรถรุ่นนี้เลยนะครับ เมื่อครบระยะ 100,000 กิโลเมตรนะครับ มักจะเกิดปัญหานะครับ พูเล่เพลาข้อเหวี่ยงเสียหายนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งเคสปัญหานะครับที่เป็นปัญหาเฉพาะตัวเฉพาะรุ่นนะครับสำหรับ Nissan อัลเมร่า นะครับในเครื่องยนต์ 1000 เทอร์โบครับคันนี้ใช้งานมา 100,667 กิโลเมตรครับมีปัญหาก็คือสายพานหน้าเครื่องยนต์นะครับขาดบ่อยมากเลยนะครับและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำรถเข้ามาหาเรานะครับแล้วก็ไม่สามารถขับได้ครับต้องสไลด์รถเข้ามาครับเราทำการตรวจสอบแล้วนะครับพบความเสียหายนะครับที่สายพานหน้าเครื่องครับนี่นะฮะสายพานขาดครับเมื่อคืนนี้นะครับก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยนะฮะลูกค้าขับใช้งานอยู่นะครับปรากฏว่าสายพานหน้าเครื่องขาดครับแล้วก็สไลด์เข้ามาหาเราครับเช้ามาเราทำการตรวจสอบครับปรากฏว่าขาดจริงครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
สวัสดีครับเคสในวันนี้นะครับ Nissan อัลเมร่า 1000 เทอร์โบนะครับคันนี้ มีปัญหาคือ หน้าเครื่องยนต์ดังนะครับแล้วก็มีปัญหาที่ตัวสายพานหน้าเครื่องเนี่ยเปลี่ยนมา 2-3 ครั้งแล้วนะครับก็เสียอีกนะครับในเวลาไม่นานไม่กี่เดือนนะครับ ก็เสียอีกนะครับตรวจสอบเลยนะครับเป็นที่พูเล่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับมีปัญหาครับรุ่นนี้นะครับเป็นอาการเฉพาะตัวนะครับ อาการพูเล่หน้านะครับเกิดการแยกชิ้นนะครับพูเล่หน้าของรถยนต์รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของ2ชิ้นแล้วก็มียางอยู่ตรงกลางเพื่อซับแรงกระแทกแรงกระชากนะครับเมื่อผ่านการใช้งานจะเสื่อมสภาพครับแล้วก็จะล่อนหลุดออกจากกันนะครับแบบนี้นะครับปัญหาเกิดเลยครับคันนี้นะครับลูกค้าสไลด์มาเมื่อคืนครับเราตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่าตัวสายพานนะครับขาดนะครับแล้วก็ไปพันกับตัว พูเล่นะครับแต่ว่าสาเหตุหลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากตัวพูเล่มันเสื่อมสภาพนะครับพูเล่เกิดการดิ้นตัวนะครับพอดิ้นไปดิ้นมาปุ๊บเนี่ยสายพานเกิดการโยกตัวนะครับเกิดการสะบัดนะครับแล้วก็ขาดล่อนในที่สุดครับเดี๋ยวเรามาดูความเสียหายของคันนี้กันครับ
และนี่ก็คือสภาพความเสียหายครับต้องบอกว่าท่านเจ้าของรถโชคดีมากเลยนะครับที่ไม่เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้นะครับสายพานนะครับยังคงทำงานนะครับแล้วก็เกิดการขาดนะครับเกิดการหลุดออกมานะครับดีที่มันไม่ไปพันนะครับแล้วก็ไปฟาดทำให้ชิ้นส่วนอื่นๆเสียหายนะครับซึ่งถ้าโชคร้ายเนี่ยนะครับทำให้ตัวไดชาร์จเองนะครับหรืออัลเทอร์เนเตอร์เองพังได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
นี่นะฮะคือพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงครับที่จะมีลักษณะเป็นโลหะ2ชิ้นนะครับหลักๆนะครับแล้วก็จะมียางตรงกลางนะครับเพื่อ ดูดซับหรือป้องกันแรงกระชากนะครับจะไม่ใช่เป็นตัวเหล็กตันๆนะครับ รถยนต์รุ่นใหม่ๆจะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อผ่านการใช้งานนะครับไอ้เจ้ายางที่คอยดูดซับแรงกระแทกแรงกระชากนี่นะครับมันก็จะเกิดการขาดนะครับเกิดการหลุด ทำให้พูเล่เกิดการหมุนแกว่งนะครับแต่ตัวที่สามารถที่จะเร่งทำให้มันเสื่อมเร็วเนี่ยครับก็คือน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่องอาจจะซึมมาจากตัวด้านบนของเครื่องยนต์หรืออาจจะซึมมาจากตัวซีลเพลาข้อเหวี่ยงนะครับที่ไหลออกมาที่บริเวณพูเล่นะครับก็ทำให้เกิดการเสื่อมสภาพของพูเล่เร็วกว่าปกตินะฮะแบบนี้เราจะต้องแก้ไขไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะฮะสภาพเยินมากอีกไม่นานนะครับ มันจะหลุดออกจากกันแล้วนะครับ ซึ่งอันตรายมาก ซึ่งมันอาจจะทำความเสียหายให้กับชิ้นส่วนอื่นๆนะครับในรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จหรือพูเล่ตัวอื่น หรือแม้แต่หม้อน้ำเองก็ตามนะครับ ถ้ามันสะบัดไปโดนนะครับ พังนะครับกระจายแน่นอนครับ เรากระแทกไม่กี่ทีก็จะหลุดออกจากกันแล้วนะครับ และคิดดูครับถ้าเครื่องยนต์ยังหมุนอยู่ที่รอบสูงนะครับ แล้วเกิด พูเล่มันแยกชิ้นออกจากกันนะครับ ความบรรลัยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ กับชิ้นส่วนในรถยนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเบิกนะครับ part ใหม่ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ปรับปรุงแล้วนะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบจุดอื่นๆด้วยนะครับรวมทั้งการทำความสะอาดชิ้นส่วนนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองดูด้านข้างนะครับ ที่มันเผยออกมาแล้วเนี่ยนะฮะพอพูเล่มันหมุนมันก็จะแกว่งนะครับ แกว่งซ้ายแกว่งขวาสายพานก็เลยเสื่อมสภาพเร็วนะฮะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะการเปลี่ยน part แท้ทั้งหมดนะครับ นี่ครับคือสภาพด้านในนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการรั่วซึมนะครับ ตอนนี้ช่างเทคนิคมีการแกะซีลออกมาแล้วนะครับ ซีลมีการรั่วครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับคราบน้ำมันเครื่องเต็มไปหมดเลยนะครับ ที่มันกระเด็นสะบัดออกมานะครับ ที่บริเวณ ใต้พูเล่ปั๊มน้ำนะครับ ที่บริเวณคอมแอร์เนี่ยนะครับมีคราบน้ำมันเครื่องเนี่ยกระเด็นออกมานะครับ มาจากตัวซีล นะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับคือซีลเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยนะฮะ ตัวหน้าหรือซีลคอหน้านะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ มันรั่วออกมาทำให้เกิดการเสื่อมของยางนะครับ ที่บริเวณของพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงครับ มันเป็นผลที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ถ้าเราแก้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตามจุดที่มันเสียหายเนี่ยแล้วไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุนะครับ ปัญหาก็ยังไม่จบครับ มันก็จะวนกลับมาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะแก้ไขไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับ ชิ้นส่วนบริเวณนี้นะครับ ให้สะอาดเลยนะครับแล้วก็พร้อมเปลี่ยน part ตัวใหม่ใส่เข้าไปครับ
หลายคนเกิดสงสัยนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันรั่วออกมาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ตัวนี้เป็นตัว เครื่องยนต์ที่ใช้ระบบ โซ่ timing นะครับ ก็จะเป็นฝาครอบนะครับ ที่เป็นฝาครอบน้ำมันนะครับ ด้านในของฝาครอบด้านหน้าของ timing เนี่ยนะฮะก็จะมีตัวน้ำมันเครื่องนะครับ หล่อลื่นอยู่นะครับจำเป็นที่จะต้องมีซีลนะครับ ตัวซีลข้อเหวี่ยงนะครับ ที่จะคอยกันน้ำมันรั่วออกมาด้านนอกเครื่องยนต์ครับ ซึ่งมันเสื่อมสภาพก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ กับชิ้นส่วนที่ทำงานร่วมกับมันนะครับ
โอเคครับก็ไม่มีอะไรนะครับ part ที่เราจะเปลี่ยนหลักๆ ก็คือตัวซีลนะครับ ของตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ด้านหน้าหรือซีลคอหน้านั่นเองนะครับ แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ที่เป็นของเบิกใหม่นะครับ ของแท้นะครับ หลังจากการทำการตอกซีลแล้วนะครับ เราทำความสะอาดนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งตัวพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับสำหรับพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงเองนะครับคันนี้จะเลือกใช้เป็นแบบ standard นะครับ เป็นของเดิมโรงงานนะครับ ส่วนในท้องตลาดนะครับ ก็จะมีเป็นของแต่งนะครับที่เป็นตัวน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็จะเป็นแบบลักษณะของโลหะชิ้นเดียวนะครับ เป็นอลูมิเนียมเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่อันนี้เป็นรถ standard ครับ เน้นความใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ใช้เป็น standard ไปก่อนนะครับ แต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็ 100,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็สำหรับเคสนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับปัญหาพูเล่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับโอเคครับกลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถโทรเข้ามานัดหมายในการซ่อมได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ครับ